ต้นโตแล้วเนี่ย พอดีที่จะ แยกหน่อได้แล้ว แยกออก นะ พอดี แยกเอาไปใส่กระถางใหม่ เดี๋ยววันนี้จะทำการแยกซะเลยนะคะเดี๋ยวก็จะขุดออก อันนี้เป็น หน่อที่เอาฝากไว้นะคะ ตอนแรกมันเล็กนิดเดียวนะคะ สุดท้ายมันก็โตทันแล้วนะ <laughs> สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ วันนี้เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมบอนสีนะคะ วันนี้มีกวนอิมสวยๆนะปลูกไว้ <laughs> นานและกำลังสวยเนี่ย เดี๋ยวให้ชม สวยไหมคะ ต้นเนี้ย กำลังขึ้นสวยเลยนะคะ แม่ใหญ่แอ๊กชอบ <laughs> สวยมากอะดูใบดูใบ สวยมากนะคะ <laughs> มีตำหนินิดหน่อยใบแหว่งตรงกลาง โดนไม้ <laughs> อ่า สวยมากนะคะ เดี๋ยว วันนี้แม่ยายแอ๊กเนี่ย ก็มีต้นนี้มาโชว์ อันนี้จะแยกออก มันมีสองต้นเล็กอยู่ด้วยกันนะคะ ตอนนั้นต้นเล็กนี่ฝากเอาไว้ หัวมันเล็กนิดเดียวนะคะ ตอนนั้นอะ ทีนี้มันพอโตแล้วก็จะแยกนะคะ สวยนะแม่ยายแอ๊กชอบสีขาวๆของเขียวๆนะคะ อันนี้เขาเรียกกวนอิมค่ะ งามดี เนี่ยกระถางใบเล็กๆนะคะ จะแยกมาใส่ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูการแยกกันเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ใหญ่แอ๊กจะใช้กระถางเล็กๆใส่ดิน ก็ตักดินใส่ลงไปก่อน อย่าเพิ่งใส่เต็มนะคะ ยังไม่ได้ใส่เต็มนะคะ ใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อน เสร็จแล้วแม่ใหญ่แอ๊กก็จะทำการ ขุดเอา เดี๋ยวดูว่า เนี่ย ขุดดูก่อน ใส่ลึกมากเลยปลูกไว้นาน อันนี้ดินทรายเยอะๆเลยนะคะเนี่ย ผสมกับ เปลือกมะพร้าว เห็นไหม เดี๋ยวขยายให้ดูใกล้ๆ เดี๋ยวเคลียร์ดูก่อน ว่ามันเป็นยังไง อ่า นี่ขึ้นมาแล้วเนี่ย หัวเล็กๆ หัวเล็กๆ ติดแล้ว ตอนนั้นมันไม่มีใบไม่มีหัวเลยนะ เอาวางไว้เฉยๆ เนี่ย ติดละ อืม กวนอิมนะ ยังไม่กัดสีเลยนะคะ ยังเขียวๆอยู่ นะคะ ก็จะเอามาใส่กระถาง นะคะ อันนี้เข้ามาวางไว้ แม่ใหญ่แอก็จะใส่ดิน จับดินใส่ ถ้ามันลึกไปก็ ดึงต้น ของเราขึ้นมา ต้นบอนสีของเราดึงขึ้นมาถ้ามันลึกไปอย่าให้มันอยู่ลึกมาก นะคะ เนี่ย โอเคนี้ เสร็จแล้วง่ายไหมกดลงกดดินลงไปให้แน่นนิดนึง ไม่ต้องแน่นมากแค่นี้โอเคสวยสดชื่นแล้วนะคะไม่เหี่ยวเพราะเราปลูกสดๆจากสวนเนี่ย สวยนะ เนี่ยงามงามงาม ก็ กระถางนี้ก็ เขี่ยจัดดินลงไป เขี่ยจัดดินลงไป เนี่ย ให้สวยเหมือนเดิม ก็ได้สองกระถางมารวมกัน ใส่กระถางแม่ยายแอก็จะได้ กวนอิมนะคะบอนสีกวนอิมสามกระถางแล้วนะคะเนี่ย สวยไหมสวยไหม สวยไหมสวยนะแม่ใหญ่แอ๊กชอบ นะชอบ ก็ใช้ ขุยมะพร้าวบวกกับดินทรายนะคะ ดินทราย ดินทรายสวยเร็วชอบน้ำนะคะแม่ใหญ่แอ๊กก็ใช้น้ำรดใช้ อะไรตักก็ได้นะคะอันนี้มีบัวสะดวกใช้บัวรดนะคะ เนี่ยชอบ สีสวยดี เสร็จแล้วก็จะหาที่ตั้งที่เหมาะนะคะเนี่ย จะเอาไปวางตั้งที่เหมาะๆเลยนะคะเอาไปรวมกับเพื่อน จะได้สวยๆ เห็นไหมคะ <laughs> แม่ใหญ่แอ๊กชอบนะคะ อ่านี่ก็วางตั้ง ไว้แบบนี้ สวยไหมคะ กระถางต่อมาก็จะวางไว้ ใกล้ๆกัน ให้สวยๆอ่าหามุมสวยๆนะคะหันมานี่ วางตั้งอยู่นี่นะคะปักชื่อไว้ด้วย สวยๆ ปลูกใหม่ยังไม่ใส่ปุ๋ยนะคะมันจะเค็ม เนี่ยปลูกเสร็จแล้วก็ ใช้ไม้นะคะกับลวดเนี่ยอันนี้ไม่รู้ชื่อนะคะมันเหลือใช้ก็เก็บไว้ไม่ต้องทิ้งนะคะ อ่าวัดดูสูงเท่าไหร่สูงเท่านี้ พันเลยค่ะ เนี่ยพันเข้าไป เสียบไม้ลงไป เนี่ย เอาล็อกไว้เลยค่ะ หลวมๆต้น ต้นบอนของเราถึงจะไม่ ไม่ล้มนะคะ ไม่เอียง วางไว้ในที่ร่ม อีกไม่กี่วันก็สดชื่นนะคะ แค่นี้ก็เสร็จละเนี่ย ล็อกไว้ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะไม่ล้มนะคะ อาจจะยุบยุบสักหน่อยแล้วก็สดชื่นขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ อันนี้รับรองว่าไม่เหี่ยวไม่ตายนะคะ เพราะว่าเราปลูกสดๆจากสวนนะคะ เนี่ย ใครอยากทำอยากเพาะขายแนะนำได้นะคะ เนี่ยทำแบบเนี้ย กระถางแค่นี้ก็ได้ตังค์แล้วนะคะ ปลูกให้ติดไม่กี่วัน นะ สักประมาณสิบหรือยี่สิบวันก็เอาออกขายได้แล้วนะคะ เนี่ย สวยนะ รอเวลาอีกนิดนึงแล้วมันจะกัดสีเราให้ใบโตยอดใหม่ขึ้นมา ให้หัวแก่จัดจักหน่อยจะกัดสีเป็นสีขาวเหมือนกับ ต้นนี้ละค่ะ เนี่ยเนี่ย อันนี้ใบแก่เต็มที่แล้ว สวยนะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบอการปลูกบอนสีนะคะ ก็หามาปลูกได้นะคะเนี่ยเรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ไปละ บ๊ายบายค่ะ
สีสวยดี สีขาวตรงกลางขอบสีเขียวนะคะ ชอบ งามงาม